สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ วันนี้วันหยุดนะคะ วันหยุดเรียนนะคะ จะมาผ่าหัวบอน เขียวหมื่นลี้ค่ะ ตอนที่เราซื้อมานะคะ แต่ตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆใบเขาเขียวนะคะ แต่พอเราเอามาไว้ ในตู้อบที่เราทำเองอะนะคะ ใบเขาออกเหลืองๆนะคะ จะไม่ค่อยโดนแดดนะคะ น่าจะชอบแดดนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาผ่านะคะ แล้วก็มาลื้อหัวเขาดูอะค่ะว่าเขา หัวใหญ่ไหมนะคะ อันนี้เราซื้อมาในราคา200 บาทนะคะ ซื้อมากับน้องเขาตั้งให้เรา250แล้วก็เราก็ ค่อยลดให้นะคะ ก็200 บาทนะคะ แต่พอเราไปเจอในตลาดถูกนะคะ <laughs> เขาไม่แพงเลยในตลาดนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า คือแบบคนรู้จักกันนะคะ ก็ประมาณแบ่งปันกันนะคะ แพ็ค นี้มันแบกนะคะเราตัดออกค่ะเดี๋ยวจะมาลื้อหัวเขานะคะ อันนี้ถอดจากกระถางนะคะ รากเยอะมากนะคะ แต่แบบเราเอาแช่น้ำไว้นะคะ ใส่ในขันแล้วก็ใส่ในน้ำแล้วก็ใส่ในตู้นะคะ ก็ รากเยอะนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยู่ในน้ำนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูหัวเขานะคะ ว่าจะใหญ่ไหมนะคะ ล้างออกมาแล้วนะคะ แสดงว่าเขาอ่ะผ่าหรือว่าแบ่งหัวใหญ่นะคะ ดูจากเนี่ยนะคะ อันนี้เหมือนกับหัวเขาจะพักแล้วนะคะ แล้วเราจะมาตัดเลยนะคะ แหว่งแหว่งนี่นะคะ เราเอาเขาเรียกอะไร <laughs> เราเคี่ยวเขาออกนะคะมีเขี้ยวเราก็เลยเอาแหว่งแหว่ง <laughs> ค่ะเดี๋ยวเราก็จะทาปูนทิ้งต้นแม่ไว้นะคะ ไม่เอารากออกเยอะ <laughs> เอารากคงไว้นะคะแล้วก็ปลูกเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ เขาเรียกว่าต้นจอมนะคะ ที่เอาหัวออกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเอารากออกจากตรงนี้นะคะ ดูซิว่าจะได้กี่ชิ้น ได้มาแล้ว อันนี้เอารากออกนะเขี้ยวเขาเยอะเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นเพราะหัวที่เขาเอามา อับเขาแบ่งหัวแบบใหญ่อะนะคะ แล้วก็เขี้ยวเนี่ยค่ะได้อยู่ 2-3 ต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งตัวนี้ค่ะ ว่าจะได้กี่ชิ้นนะคะ รากเยอะขาวแล้วก็อวบนะคะ พอเอาไว้น้ำอุ่นคันเหมือนกันนะคะ ไม่ใส่ถุงมือนะ เพราะว่ามัน พอใส่ถุงมือแล้วมันไม่ถนัดนะคะคันแล้วค่ะ นิดเดียวเองนะคะหัวเมื่อกี้นะ พอแช่น้ำปูนแดงแล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะเดี๋ยวก็จับแช่น้ำ150ต่อนะคะแล้วก็ตอนนี้เราก็มาปลูกนะคะ ต้นแม่ของเขาเลยนะคะ คันใช้ได้เลยนะคะอันนี้ ดูนิ้ว นะคะคันนะคะเดี๋ยวมานับดูเลยค่ะว่าเราได้กี่ชิ้นนะคะ อันนี้เป็นเขี้ยว หนึ่งเขี้ยวสองเขี้ยว สามเขี้ยว สามเขี้ยว สามเขี้ยวสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18ชิ้นนะคะแล้วก็มีเขี้ยวอันนี้ก็เป็นเขี้ยวเหมือนกันแต่เล็กๆนะ เดี๋ยวแช่น้ำM150ไปสักพักนะคะ คัน <laughs> ขี้ค้านถือไอ้ ขี้ค้านไอ้ใส่ถุงมือก็อย่างนี้ค่ะ เอาไปไหนนะ เอาเนี่ย เอาต้นแม่เขาปลูกลงในกระถางเหมือนเดิมแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปไว้ในตู้นะคะตัวนี้ค่ะ เอาชิ้นบอนวางเลยนะคะเดี๋ยวก็เหลือปิดฝาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ เขียวหมื่นลี้ของเรานะคะ